ตอนที่ 183 เตรียมต่อสู้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเฉวียนหลิงก็รู้สึกหายใจไม่ออกจนแทบจะหมดสติ หนูน้อยมัดผมจุกคล้ายหนามเต็มศีรษะเขาดูจะประมาทเธอเล็กน้อยและไม่คิดว่าเธอจะมีไหวพริบถึงเพียงนี้ เมื่อมองไปที่หนูน้อยที่ทำหน้าไร้เดียงสาอีกครั้งเขาจึงเข้าใจว่าทำไมเฉินจือหยวนถึงยืนกรานที่จะเอาชนะเด็กคนนี้ให้ได้ หนูน้อยคนนี้ช่างน่ารำคาญมากกว่าหลี่หยวนหมิงผู้เป็นอาจารย์ของเธอเสียอีก เขาสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าหนูน้อยคนนี้ช่างเป็นคนที่มีอารมณ์ขันจริงๆฉันกับอาจารย์ของเธอนั้นอายุไล่เลี่ยกัน ซึ่งความหมายก็คือหากเขาเรียกหนูน้อยว่าปู่เช่นนั้นอาจารย์ของเธอก็ต้องเรียกแบบนั้นด้วย โดยไม่คาดคิดว่าโจโจนั้นไม่ได้หมายถึงทุกคนเธอเอียงศีรษะและมองเขาอย่างสงสัยพร้อมพูดออกมาเบาๆว่าหนูก็บอกแล้วว่าเป็นคำเรียกระหว่างเราศิษย์ลุงทำไมแค่คำพูดง่ายๆแบบนี้ถึงยังไม่เข้าใจอีกช่างไม่เอาไหนเลยจริงๆขณะที่เธอพูด เธอก็มองไปที่เขาอย่างเห็นใจ ช่างน่าสงสารอารามไปหยุนที่ยิ่งใหญ่แต่กลับมีแต่ศิษย์ที่โง่เขลา แววตาของหนูน้อยดูใสซื่อบริสุทธิ์จนทุกคนสามารถมองเห็นความหมายภายใต้สายตาคู่นั้นและทันทีที่เฉวียนหลิงมองไปที่หนูน้อยเขาก็เข้าใจความหมายของเธอมันจึงทำให้เขาโมโหจนหน้าเขียว แสดงละครเก่งเกินไปแล้ว โจโจหลี่หยวนหมิงที่ดูหนูน้อยอยู่ด้านหลังก็เรียกหนูน้อยมานี่สิ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายโมโหจนหมดสติไปมิเช่นนั้นสมบัติของพวกเขาคงจะหลุดมือไปอย่างแน่นอนถุงผ้าที่เตรียมมาก็คงเปล่าประโยชน์ โจโจเข้าในความหมายนั้นจึงรีบวิ่งไปหาเขาทันทีและยืนข้างกายเขาอย่างเชื่อฟังโดยไม่พูดอะไรออกมา ลี่หยวนหมิงมองไปที่เฉวียนหลิงและพูดด้วยรอยยิ้มศิษย์พี่เฉวียนหลิงอย่าโกรธเลยโจโจยังเด็กและยังเป็นคนที่ซื่อสัตย์และจริงจังมากเมื่อพี่เฉินบอกว่าจะเรียกเธอว่าปู่เธอก็ทำตามที่เขาพูดก็เท่านั้น เขาพูดด้วยท่าทีที่จริงจังหากเฉวียนหลิงไม่รู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เขาคงเชื่อคำพูดที่ไร้สาระนี้ไปแล้ว อาจารย์และศิษย์คู่นี้ไม่ใช่คนดีเลยสักคน ตอนนี้เขารู้สึกปวดศีรษะมากและไม่อาจโต้เถียงกับหนูน้อยต่อหน้าทุกคนได้ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะเงียบและผายมือเชิญพวกเขาเข้ามาข้างใน ไปกันเถอะลี่หยวนหมิงโบโกมจากนั้นเหล่าผู้ที่มาแสวงบุญและรอดูเหตุการณ์นี้ก็ได้ตามเข้าไป เฉวียนหลิงพยายามข่มใจของตัวเองและเก็บซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้และเหล่าศิษย์น้องของเขาก็เอ่ยถามซ้ำๆศิษย์พี่เราควรจะทำอย่างไรต่อไปดี จะทำอะไรได้อีก มือของเฉวียนหลิงสั่นเล็กน้อยเขารู้ดีว่าเหตุการณ์ในวันนี้ไม่มีทางผ่านไปได้ง่ายๆอย่างแน่นอน ผู้อาวุโสใกล้ถึงหรือยัง ลูกศิษย์ของเขาพยักหน้าส่งคนไปเชิญแล้วครับน่าจะมาถึงในอีกไม่ช้า ดีแล้ว จากนั้นเฉวียนหลิงก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งแล้วกำลังจะเดินเข้าไปข้างใน ในตอนนั้นเองโจโจมองซ้ายมองขวาสังเกตไปรอบๆบริเวณอารามไปหยุนอย่างอยากรู้อยากเห็นเมื่อเห็นลานกว้างดวงตาของหนูน้อยก็สว่างวาบขึ้นมาทันที จากนั้นก็วิ่งไปหาหลี่หยวนหมิงและถามว่าอาจารย์อาจารย์หนูขอใช้พื้นที่นี้ปลูกยาสมุนไพรได้ไหมคะ หนูน้อยอิจฉาแปลงยาสมุนไพรในสวนหลังกุฏิของอาจารย์เจ้าอาวาสมานานแล้วและน่าเสียดายที่พื้นที่ของอารามซานชิงของพวกเธอนั้นแคบไปหน่อยและพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ใช้ปลูกพืชผักสวนครัวจนไม่เหลือที่ให้ปลูกยาสมุนไพรเลย ได้สิหลี่หยวนหมิงตอบตกลงทันทีภูเขาทั้งลูกนี้เป็นของอารามไปหยุนทั้งหมดและอนาคตก็จะเป็นที่ตั้งของอารามซานชิงเราแล้วโจโจอยากปลูกเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเลย ว้าวโจโจร้องออกมาด้วยความดีใจและกระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุขจนจุกผมที่มัดอยู่บนศีรษะแกว่งไปมาเมื่อดูจากระยะไกลแล้วมันคล้ายกับต้นหอมมาก ต้นหอม8ต้นที่ถูกประดับด้วยปิ่นปักผมสีทอง ใบหน้าของเฉวียนหลิงแข็งทื่อปึงเทื่อยได้ยินคำพูดเหล่านี้และรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่สามารถทนได้อีกต่อไป อาจารย์และศิษย์คู่นี้ระยังอายเกินไปแล้วพวกเขาเริ่มวางแผนจัดสรรพื้นที่ของอารามไปหยุนแล้วอย่างนั้นหรือ เขาตกตะลึงและนิ่งไปแต่ก็ยังไม่กล้าพูดอะไรออกมาเพราะกลัวว่าตนจะถูกผู้อาวุโสตำหนิเอาได้ ทนไว้ทนไว้ เขาสูดหายใจลึกๆครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อเดินเข้ามายังข้างในแล้วก็เชิญให้พวกเขานั่งลง ขณะที่ได้ยินคำว่าของอร่อยโจโจก็ไม่ปฏิเสธเธอวิ่งเข้าไปข้างในอย่างมีความสุขก่อนจะนั่งลงข้างๆกับหลี่หยวนหมิงขาสั้นๆแกว่งไปมาพลางกัดกินผลไม้ที่เก็บมาจากในป่าอย่างอร็ดอร่อยหนูน้อยแบกป้ายเดินมาตั้งไกลและตอนนี้เธอก็หิวแล้ว ทันทีที่หลี่หยวนหมิงยื่นมือออกไปมู่ซวนก็หยิบสัญญาการเดิมพันฉบับนั้นออกมามอบให้อย่างนอบน้อมและยืนอยู่ด้านหลังของเขาพลันดีดผมจุกของโจโจเมื่อเห็นว่าหนูน้อยมองมาที่เขาเขาจึงขยิบตาให้เธอ โจโจรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวของเขาจึงเงยหน้าขึ้นมามอง เมื่อเห็นถึงสถานการณ์นี้แล้วเธอก็กลอกตารอยยิ้มปรากฏที่มุมปากของเธอและมือที่กำลังจะเอื้อมไปหยิบผลไม้ก็ได้หยุดลงและวางลงที่หัวเข่าอย่างเชื่อฟัง มีเพียงแค่คนที่สนิทกับเธอเท่านั้นถึงจะรู้ว่านี่คือการเตรียมพร้อมจะต่อสู้ ต้องยืดอารามไปหยุนให้ได้ก่อนถึงจะมีของอร่อยๆในอนาคตหลี่หยวนหมิงแซงทำเป็นสุภาพและกล่าวว่าคนลัทธิเต๋าเราให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์มากเพื่อหลีกเลี่ยงการทำกรรมซึ่งในเรื่องนี้ศิษย์พี่เฉวียนหลิงเป็นตัวอย่างที่ดีมาโดยตลอดตอนที่อาจารย์ของผมยังมีชีวิตอยู่ผมมักจะถือเอาศิษย์พี่เป็นแบบอย่างในการฝึกเสมอ จะเป็นไปได้อย่างไร อาจารย์ของพวกเขาคงจะสอนให้พวกเขานินทาอารามไปหยุนว่าต่ำต้อยเสียมากกว่า ใช่ค่ะใช่ค่ะโจโจพยักหน้าและพูดอย่างจริงจังอาจารย์มักจะชื่นชมลุงเฉวียนหลิงต่อหน้าพวกเราบอกว่าอาจารย์ลุงเฉวียนหลิงนั้นเป็นคนซื่อสัตย์ไม่เหมือนหนูที่มักจะคอยแอบกินอาหารอยู่เสมอ ขณะที่พูดนั้นหนูน้อยยังลูบท้องของเธออย่างละอายใจและเกาศีรษะใบหน้าของเธอแดงเล็กน้อยและดวงตาที่กลมโตก็มีน้ำตาคลอเธอจ้องมองเฉวียนหลิงด้วยความชื่นชม หนูน้อยเผยข้อเสียของตนเองออกมาแต่ทว่าคนอื่นๆกลับไม่คิดว่ามีอะไรผิดปกติตรงกันข้ามพวกเขายังชมว่าหนูน้อยน่ารักเสียด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าเธอนั้นทั้งน่ารักและมีเสน่ห์ ในขณะที่ทุกคนตกหลุมรักหนูน้อยแต่เฉวียนหลิงกลับไม่ได้ดีใจที่ได้รับคำชมจากพวกเขาและยังระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิม มันดูไม่ปกติต้องมีอะไรแน่ๆพวกเขาต้องการอะไร แน่นอนว่าหลังจากนั้นหลี่หยวนหมิงก็เปิดสัญญาการเดิมพันฉบับนั้นออก เขาพูดว่านี่คือสัญญาการเดิมพันที่ลงนามโดยอาจารย์เฉินและเสียนหุยโดยระบุเอาไว้ว่าหากเราสามารถทำภารกิจได้สำเร็จจะมอบอารามไปหยุนให้กับเรา เพราะมีคนนอกอยู่หลี่หยวนหมิงไม่ได้กล่าวรายละเอียดของภารกิจออกมาเพราะไม่อย่างนั้นหากเรื่องวิญญาณชั่วร้ายอายุพันปีถูกเผยแพร่ออกไปอาจจะทำให้ผู้ที่มาแสวงบุญแตกตื่นและจะเกิดความโกลาหลตามมา เขายิ้มอย่างจริงใจและตรงไปตรงมาก่อนจะกล่าวว่ามู่ซวนและโจโจเด็กทั้งสองคนนี้โชคดีมากๆผมไม่คาดคิดเลยว่าพวกเขาจะทำมันสำเร็จอย่างไรก็ตามศิษย์พี่เฉวียนหลิงไม่ได้เป็นคนลงนามหากจะไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นก็ลืมเรื่องนี้ไปเสียเราจะคงยืดอารามไปหยุนที่พวกคุณสร้างมาอย่างยากลำบากไม่ลง ไม่ได้ค่ะโจโจทำแก้มป่องด้วยท่าทางที่ไม่เห็นด้วยอาจารย์กำลังชักนำให้อาจารย์ลุงเฉวียนหลิงไม่ยึดมั่นในคอความซื่อสัตย์นะคะเขาเป็นคนที่รักษาคำพูดถึงแม้ว่าตาแก่หน้าโง่กับศิษย์ผู้โง่เขลาจะไม่ใช่เจ้าอารามแต่ตาแก่หน้าโง่ก็เป็นศิษย์พี่ของอาจารย์ลุงเฉวียนหลิงจะให้อาจารย์ลุงเฉวียนหลิงไม่ยอมรับสัญญาที่ศิษย์พี่ของเขาได้ลงนามเอาไว้ได้อย่างไรแบบนี้เขาเรียกว่ายุให้ความสัมพันธ์ของคนอื่นแตกแยกนะคะ เมื่อได้ยินเช่นนี้หลี่หยวนหมิงก็พลันเข้าใจทันทีใช่สิต้องขอโทษด้วยศิษย์พี่เฉวียนหลิงและศิษย์พี่เฉินมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเสมอมาราวกับว่าเป็นคนคนเดียวกันเช่นนั้นสัญญาที่ศิษย์พี่เฉินได้ลงนามเอาไว้ศิษย์พี่เฉวียนหลิงจะต้องไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน ทั้งสองคนต่างก็ช่วยกันพูดดักทางเอาไว้หมดแล้ว จึงทำให้ใบหน้าของเฉวียนหลิงมืดลงทันที อีกฝ่ายได้ปิดทางหนีของเขาอย่างสมบูรณ์ หากเขาไม่ยอมมอบอารามไปหยุนให้เขาจะเป็นคนผิดสัญญาและอีกทางคือถ้าเขาขับไล่เฉินจือหยวนออกจากอารามไปหยุนก็จะเป็นการตัดสัมพันธ์ของเขา สิ่งที่ทั้งอาจารย์และศิษย์ตัวน้อยพูดนั้นได้ต้อนเขาให้จนมุม เฉวียนหลิงเริ่มแน่นหน้าอกเขาจุกจนพูดไม่ออก ในขณะนั้นก็มีใครบางคนเดินเข้ามาและเมื่อเขาเห็นภาพนั้นดวงตาก็พลันเป็นประกายขึ้นทันทีผู้กอบกู้มาแล้ว